ทีวีบ้าง ออกออกข่าวป่ะ นะ ขอบคุณมากครับผม ก็อย่างที่บอกฮะ เรียนพร้อมเพื่อนจบพร้อมแพทย์นะครับผม เพิ่งจบนะเรียนเรียนหกปี เศรษฐศาสตร์แต่ว่าก็ภูมิใจภูมิใจไหม มากๆนะครับก็ดีใจที่ เรียนจบสักทีหนึ่งนะเรียนมาหกปีเต็มๆก็ เอาปริญญามาฝากแฟนๆทุกคนแล้วกันนะครับผมอ่ะ เพลงต่อไปเพลงนี้เป็นเพลงที่มอบให้กับทุกคนนะครับแล้วก็ ชาวชลบุรีทุกคนนะที่ ไม่ค่อยได้เจอกันนะครับผมก็วันนี้ก็มีเพลงหนึ่งเพลงมาฝากทุกคนกันเป็นเพลงที่คิดถึงและความรักดีๆที่มีให้กันนะครับเพลงนี้ครับรักแท้อยู่เหนือกาลเวลาครับผม ระหว่างที่ร้องไปนะครับจะเห็นป้ายไฟสวยๆจากพนักงาน เอ เอส นะครับผมที่บอกไปบอกมา พนักงานชายและหล่อนะฮะใครสนใจ
เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา
เราอยากได้เสียงดังๆเลย
ชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป คนเราจะคู่กันไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไรพร้อมกันต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกันนำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป Yeah, ไม จะต้องรอ ไม่รู้ว่านานเพียงใดก็จะไม่ท้อ เพียงแค่เธอก็พร้อมสู้ต่อไป ทางจะไกลแค่ไหนก็อดทน เพื่อถึงวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา ต่อให้
น่ารักที่สุด
ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปถ้ารักกันจริง ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย จะหยุดใจลงเอยที่เธอคนเดียว จนตาย
ขอบคุณครับ รักแท้อยู่เหนือกาลเวลานะครับผมตอนนี้ก็ อยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้วฮะ จากเดอะสตาร์ปีที่หกตอนนี้กี่ปีละหกปีแล้วนะฮะ ขอบคุณมากๆสำหรับสิ่งต่างๆที่ให้ผมมานะฮะทุกครั้งที่มาชลบุรีทุกคนก็คือแบบให้การต้อนรับแล้วก็ให้ความรักที่ ดีมากๆนะครับผมข้าวหลาม เป็นสิ่งที่ชอบทุกครั้งที่มาต้องได้กินนะฮะ นี่คือ จ๋อปู ให้แม่ทอดด้วยเหรอแม่มาปะ ฝากคุณแม่ด้วยนะ ครับผม นี่ครับดอกไม้อืม ไม่ค่อยหอมเท่าไหร่นะ เราเล่นเราเล่นเราเล่นขอบคุณครับโทษทีนะฮะ มีเค้กด้วย ขุนกันเหรอฮะในตอนนี้ นะครับก็เมื่อกี้ก็มีแฟนๆชาวชลบุรีที่แบบว่ามาให้เค้กขอบคุณมากครับ birthday ย้อนหลังด้วยนะครับดีใจมากขอบคุณมากครับผม ขนมเต็มเลยนะฮะมีพวกสตังสตังอะไรบ้างไหมฮะ ให้ย้อนหลังได้นะครับผมวันเกิดเพิ่งผ่านไปยี่สิบสามที่ผ่านมานะฮะใครที่อยากจะให้ของขวัญกัน นภัทรนะฮะ อายุครบสิบแปดปีที่ผ่านมานะครับ ไม่คือผมผมไว้หนวดไงผมพยายามให้ดูแบบเฮ้ยเฮ้ยใช่หรือเปล่าสิบแปดหรือเปล่า ไม่ใช่เหรอเท่าไหร่รู้ป่ะ ยี่สิบห้านะครับผมเบญจเพสขอพรหน่อยครับคุณจะให้ คุณมาขอพรหน่อย เบญจเพส รวยๆนะฮะสาธุครับอันนี้ชอบมาก อ่ะวันนี้